สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะเกี่ยวข้องกับการลบข้อมูลภายในตารางนะครับ เรามาดูวิธีการ query กันครับ New query ขึ้นมาครับ โครงสร้างของการลบข้อมูลภายในตารางมีดังนี้นะครับ delete ตามด้วย from ตามด้วยตารางนะครับ from นี่คือ table นั่นเองนะฮะตารางอะไรนะครับ ตามด้วย where นะครับ where แล้วก็ primary key ก็คือ field ที่เป็น primary key เนี่ยอะไรนะครับ อ่ะมาเขียนกันนะครับ delete from ที่จะลบก็คือ person s นะครับ person s field ที่ต้องการลบขอดูก่อนเนาะเป็น record ที่สองแล้วกันนะครับ record ที่เป็น ไอ ดี สองนะครับ ก็ใส่ where ตามด้วยชื่อ field person เอ่อ ไอ ดี นะครับ เท่ากับสองนะฮะโครงสร้างมีอยู่แค่นี้ครับ ลองรันดูนะครับ มันก็บอกว่าลบไปหนึ่ง หนึ่งแถวแล้วนะครับ refresh ดูอ่านะครับ นี่คือ SQL ในการลบข้อมูลภายในตารางครับ ง่ายๆครับ